โอ้โหถ้าแบบนี้แหละน้อนหนอนชอบ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับน้อนหนอนอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ เรามาปรับเบ็ดกันก่อนนะครับ อย่างแรก free spin มาหรือเปล่าครับ รอบแรก มาไหม นิดนึง ไม่มาเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เล่นกันไปนะครับผม มาแล้วครับหกบาทแรกคูณสองสามสิบสองบาทนะครับผมสองบาทคูณสองสี่บาทนะครับผมหนึ่งบาทนะครับผมขอแบบเยอะๆเลยนะครับผม น้องๆหนูๆมือยายเยอะเงียบโอ้โหมาแล้วครับสองบาทหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ครับผมเงียบไปเลยนะครับผม ใจคอน้อนนอนเริ่มรู้สึกไม่ดีอีกแล้วนะครับ มาให้น้อนนอนหน่อยครับ โอ้โหมาแล้วครับผมคูณสอง ห้าสิบสองบาทจุดแปดสิบสตางค์ครับผมขอแบบช็อตเมื่อกี้เยอะๆได้ไหมขอแบบหลายๆรอบไปเลยถ้าไม่ว่ากันก็ให้กันหน่อยได้ไหม free spin free spin สักนิดน้องๆไม่มาไม่เป็นไร มันต้องมีสักวันที่เป็นวันของเรา ไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ บอกตัวเองครับเหมือนเดิมครับ free spin free spin สักนิดสักนิดสัก free spin มาแล้วครับน้องๆหนูๆเราจะได้เท่าไหร่นะครับ free spin ครั้งนี้สิบครั้ง เกมนี้นะครับจะแยกเป็นสองฝั่งให้เรานะครับ คือฝั่งน้ำแข็งกับฝั่งไฟนะครับผม โอ้โหนะครับคูณ ห้าสองเอาเลยครับคูณสิบมาด้วยครับผม ถ้ามีผู้หญิง ขึ้นมาก็จะได้เป็นคูณสิบนะครับผม นี่ ไม่ได้ครับผมไม่เป็นไรครับ ถ้าด้านบนกับด้านล่างได้ เหมือนกันนะครับก็จะได้คูณห้านะครับผม ถ้าด้านบนกับด้านล่างมันแตกนะครับผมเราก็จะได้คูณห้าทั้งสองเห็นไหมครับคูณห้า ถ้าแบบนี้มาอีกกลายเป็นคูณสิบครับผม สี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โหเรือหนึ่งครั้งได้ไม่ถึงร้อยครับผม สิบครั้ง สิบเอ็ดครั้งแล้วดิ หนึ่งบาท แปดสิบสี่บาทครับผม นอนนอนดูไว้นะครับแปดสิบสี่บาท free spin สิบครั้ง ไม่คุ้มเลยนะครับผม ไปกันต่อครับ หลัง free spin ก็เงียบไปเลยนะครับผมหนึ่งบาทมาครับ เงียบของจริงครับผม free spin จะมาไหมครับผม ไม่มานะครับ ลองนึง ไม่มานะครับผม โอ้โหถ้าแบบนี้แหละน้อนหนอนชอบ แบบนี้แหละที่น้อนหนอนต้องการ mega win ครับผม เราได้ไปเท่าไหร่ โอ้โห super mega win ครับน้อนนอน ดูไว้นะครับน้อนนอนหนูๆนะครับ วันนี้น้อนหนอนมาโชว์เล่นนะครับผมสี่ร้อยหกสิบแปดบาทนะครับผม super mega win นะครับ น้อนหนอนตอนนี้น้อนหนอน รู้สึกดีขึ้นแล้วครับ แต่แบบเมื่อกี้น้อนหนอนรู้สึกดี ขอแบบเมื่อกี้อีกได้ไหม สงสัยจะ ยากจังนะครับ เงียบไปเลยนะครับผม หลังจาก super mega win มา เงียบครับผม ของจริงครับเงียบของจริงครับ สองบาทครับผม สิบสองบาทครับ หนึ่งบาท โห ใจน้อนหนอนเริ่มกลับไปไม่ดีแล้วนะครับผม ยอดเงินที่บวกมาตอนนี้ก็เกือบจะกลับไปเท่าเดิมอีกแล้วนะครับ ไม่เอานะครับ น้อนหนอนไม่ต้องการ หนึ่งบาทครับ และจะหนึ่งพันแล้วนะครับผม ไปกันต่อครับ ไม่เป็นไรครับ สี่บาทเรา เบ็ดเราสี่บาทพอนะครับ สามบาทมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห น้อนหนอนไม่ต้องการเศษหนึ่งบาทสองบาทสามบาทนะครับผม น้อนหนอนต้องการหลักสิบครับผม โอเคนะครับ อันนี้มานี่น้อนหนอนก็ พอได้รู้สึกดีขึ้นอีกแล้วนะครับผม เมื่อกี้เริ่มเฟลไปแล้วนะครับผม แล้วก็หายไปอีกแล้วนะครับผม ทำให้รู้สึกดีแล้วก็จากไปเลยนะครับผม free spin ก็ <laughs> เงียบไปเลยนะครับ หนึ่งบาทครับผม หนึ่งบาทอีกแล้วนะครับ โอ้โห แบบนี้แหละ Oh my god! Wow! ที่นั้นนานต้องการ ไปต่อนะครับผม หนึ่งบาทเหมือนเดิมนะครับ โอ้หีบเต็มเลยนะครับผม โอ้โห แบบนี้แหละครับ เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผม คูณสอง สี่บาทสี่สิบสตางค์ครับผม เงียบหายไปอีกแล้วนะครับ free spin ก็ไม่มาให้นอนนอนเลยนะครับผม ไปกันต่อนะครับผม เราจะได้สักเท่าไหร่เชียวครับวันนี้ หนึ่งบาทมาอีกแล้วนะครับ หนึ่งบาทอีกแล้ว สองบาทน้องหนาไม่ต้องการ น้องหนาต้องการแบบ คูณสองหลักสิบและคูณสองน้องหนาต้องการแบบนี้โอ้แบบนี้ก็ไม่ต้องการครับผม สามจุด ยี่สิบสตางค์ น้องหนาไม่ต้องการเหมือนกัน ให้มันเยอะกว่าสี่บาทก็ดีนะครับผม น้อนหนอนเสียไปตั้งสิบบาทน้อนหนอนได้คืนไม่ถึงสิบบาทน้อนหนอนไม่คุ้ม ได้สองบาทอีกแล้วนะครับผม สิบหกบาทครับแบบนี้แหละน้อนหนอนพอรู้สึกดีขึ้นหน่อย เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีอีกแล้วนะครับน้อนหนอน รู้สึกไม่ดีบ่อยจังโอ้แบบนี้แหละที่น้อนหนอนต้องการ เราได้ไปเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบหกบาทครับผม โอ้แบบนี้แหละที่น้อนหนอนต้องการนะครับ บวกมาสี่ร้อยนะครับผมจะห้าร้อยแล้วนะครับ เราสไตล์เรานะครับวันละห้าร้อยกินหนมเล่นๆก็เพียงพอแล้วนะครับผม สิบสองบาทคูณสองยี่สิบสี่ครับผม สี่จุดแปดสิบสตางค์โอ้บวกมาแปดสิบสตางค์ก็ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะครับผม นั่นหนอนทุกคนจำไว้นะครับ ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้ นะครับ สวยอยู่แสดงว่าไม่สวย รออยู่แสดงว่าไม่หล่อไอ้เหี้ยมึงไม่หล่อ นะครับ free spin นะครับ นั่นนอน free spin มาแล้วครับผม สี่บาทสุดยอด free spin มาสี่บาทสุดยอด โอ้โหที่แบบนี้พอ รู้สึกดีขึ้นอีกแล้วนะครับผม ห้าสิบบาทสุดยอด แบบนี้แหละแบบนี้เลยที่น้อนหนอนต้องการ วันนี้น้อนหนอน ว่าน้อนหนอนน่าจะ อิ่มไปหลายวันเลยนะครับผม ได้รอบนี้ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับผม คูณสิบ โห big win นะครับนอนนอน ร้อยแปดสิบหกบาทนะครับ ดูไว้นะครับอย่าลืมนะครับไปเล่นตามนะครับนอนนอนได้นะครับผม ด้านใต้เลยนะครับผม ดูด้านใต้คลิปได้เลยนะครับโอ้โห เท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบนะครับผม โอ้โหสำหรับวันนี้น้อนหนอนว่าน้อนหนอนคงจะอิ่มเป็นหลายวันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์กด Subscribe ให้น้อนหนอนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้น้อนหนอนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ